เอาเริ่มแล้วเด้อ
สวัสดีครับผมป้าเบียบครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นั่งยิ้มโอ้ยคนอารมณ์ดี
อารมณ์ดีตัวคนมีโชค
คนถือเลขเนาะโอ้คือได้ยินว่าได้หลักสามพุ่น
โอ้ยได้แล้วเนาะของฝันได้ตัวเดียว <chuckles>
เว้าให้โอ้ยเว้ามาแล้วผมเงินหัวสิแตกซื้อเลขตัวเดียวถูกซ้ำ
เออ อืมแม่น อืม
เป็นจังไดมาจังไดก็ครับอันเป็นคือได้คักได้แน่แท้ตัวใดก็ที่ถูกนะ
อะ ก็ความฝันเนาะความฝันว่าได้ ถือกระเป๋าในกระเป๋าน่ะมีไข่สองหน่วยมันก็บ่ได้ตียากแม่นบ่ล่ะมันก็2002เท่านั้น
ป้าก็เลยซื้อตัวเดียวเลยบ่ครับ
แม่นซื้อตัวเดียว
ป้าด300,000
<chuckles>
<laughs> หลักสาม
เอาให้รวยเนาะเอาให้รวยโลดเทื่อเดียว <laughs>
เอาให้ด้วย เอา ขอโทษอัน ปกติ ปกติเคยฝันแม่นๆจังซี่แบบไอ้นี่บ่
เคย แต่ว่ามันก็เว้นมาแล้ว
ครับ
อืม เว้นเออก็บ่ได้ฝันอีก ก็มีแต่ซื้อก็แต่ว่าก็ซื้ออยู่แต่ก็ผิดเทื่อละแต้ม
ครับ
บัดนี้งวดว่างหั้นก็ได้ฝันว่าจั่งซั้นมันก็ตีง่ายเนาะ
ถือกระเป๋า
แม่น
บ้านนี้ในกระเป๋ามีไข่สองหน่วย
แม่น ตอนแรกถือมันมีกระเป๋ารูดซิปไว้พร้อมอย่างดีป้าเลยไปรูดออกว่ามันแม่นอิหยังคือปุ้งแท้
ครับ คือปุ้งๆอยู่ในหั่นน่ะ
แม่น
โอ้ ก็เลยหูดซิบเบิ่ง
<laughs> เออ
เห็นไข่สองหน่วย
เห็นไข่สองหน่วยไข่ไก่นี่แหละสองหน่วย
ครับ
เออ
ก็เลยซื้อ02
แม่น 0220
เอ้า บ่คิดว่ามันจะเป็น00แน่บ่ครับ
บ่
บ่
<laughs> บ่คิดเดะตรงนั้น <chuckles> อือ
บ่บ่คิด00เลยบ่ออกคักๆ00ก็ได้ซื้อ2002ตัวเดียวเลย
<chuckles> แม่น <chuckles>
โธ่ กะ แนวหลังหวยออกก็จั่งค่อยรู้เนาะว่าผู้ใดถูกเลขแหน่ก็จั่งค่อยรู้ก็จั่งค่อยได้ถามกันว่าฝันว่าจั่งใด
อืม
นะครับคันแม่นเว้าสู่ฟังตั้งแต่ก่อนหวยออกนี่บู๊จั่งแม่นผมสิโดดสักคัก
โอ๊ยป้าก็บ่คิดว่าป้าสิซื้อเนาะเสยอยู่
ครับ
อืมเพราะว่ามันบ่ อั่น มันบ่ถูก
ครับ
ก็เลยผ่อนลงแล้วน่ะ
คือก่อนหน้าที่ฝันแม่นๆนี่ก็เคยเป็นอยู่แต่ว่าบัดนี้มันห่างหายไป
แม่น เออ
ผมเคยได้ยินแม่เว้าสู่ฟังอยู่ว่า
เออ
ลุงบุญที่ฝันแม่นแต่เก่าน่ะ
แม่นลุงบุญก็ฝันแม่น
แต่เก่าน่ะว่าแต่ว่า
<chuckles> แม่น <chuckles> ฮะ
ผม ที่
อา
เพิ่นเคยเว้าว่าลุงบุญถูกเลขอีกแล้วอ้าวลุงถูกเลขอีกแล้วลุงบุญถูกเลขอีกแล้วว่าซั่น
ปีกายนี่เนาะตู้หำเสิร์ชเพิ่นว่าก็ไคตั่วผู้ถูกเลขดู๋ว่าซั้นอันนี้ซื้อเท่าใดก็บ่ถูกจักเที่ยว่าซั้น
ครับ
ปีกายนี่ถูกดู๋อยู่อีหลีถูกเทื่อละห้าโต
อืม โอ้
10โตไปจั่งซี้
ครับ เป็นช่วงบ่ครับปีกายนี่ช่วงใดที่เข้า
เป็นช่วงอยู่
ที่ว่าถูกบ่อยๆ
ช่วง ช่วงหลัง อั่น ออกพรรษาแล้วนะ
ช่วงหลังออกพรรษา
อือ
ตอนนี้บ่ทันออกเด้ครับ
บ่ทันออกแต่ว่ายังอีกบ่โดน
อือ
โอ้ยบ่แม่นสิวนกลับมารอบหม้องเก่าอีกบ่ฮึ
อีก เดือนหนึ่ง
ก็บ่รู้คือกัน ป้าก็บ่รู้คือกัน
บาดนี้นั่นคืองวดที่ผ่านมาที่มาของ02เม็ดเดียวแตกรับหลัก3ครับผม <laughs> บาดนี้ก็สิมานั่งเว้าตอนนี้เพราะว่าฝันต่องวดแล้วบาดนี้เป็นจั่งใดครับที่ว่าต่องวดนี่เป็นตาคือบ่งวดนี้
แต่ว่าในตัวความผู้ฝันเนาะป้าตีแล้วเดะ
ครับ
ตีเอาเองเดะ
อ๋อแต่ว่าอ๋อตีคือเก่างวดที่ผ่านมาก็บ่ได้เป็นตัวเลขดอกแต่ว่าไข่2หน่วย
แม่น แม่น
ก็เลยตีเป็น02
มัน แม่น มัน อั่น งวดที่แล้วก็ไข่สองหน่วย งวดนี้ก็ฝันว่าเด็กน้อยคนหนุ่ม คนหนุ่มขึ้นไปอยู่เทิงบ้าน เพิ่นแก้ผ้าบ่นุ่งหยัง
ครับ คนหนุ่ม
<laughs>
<laughs> เอาบ่เป็นหยังเฮาเป็นความฝัน
อ๋อก็เว้าได้อยู่ดอกเว้าแล้วมันคือฝัน
<laughs> เว้าได้อยู่เว้าได้อยู่
ความฝันเนาะบ่ต้องถือสากันดอก
<laughs> ครับครับ ครับผม
ขึ้นไปอยู่เทิงบ้าน เอ้อ ป้าก็ได้ว่า อ้าว ขึ้นไปหยังอยู่เทิงบ้านกูว่าซั้น
<laughs> ครับ
ก็ได้เหลียวขึ้นไป พันบ่ใส่ผ้า
ปลาเปื่อยนะง่ายๆครับ
แม่นแม่นเอามือเจ้าของน่ะ
ครับ
โจมไข่ของเจ้าของขึ้นมา
เด็กน้อยผู้ชายคนนั้นน่ะไอ้วัยรุ่นน่ะ
แม่น
เอามือจับไข่ขึ้นมา
แม่น
ไข่เจ้าของพร้อม
แม่น <laughs>
<laughs> เอาแล้วเขาเว้าหยังบ่ครับ
บ่เว้าหยังมีแต่ป้าว่ามึงขึ้นไปหยังเทิงเรือนกูลงมาซะแม่ มันก็จับไข่ขึ้นเฮ็ดอันนี้ใส่
อืม จับขึ้นโชว์เฮาจั่งซี้บ่ <laughs> เอ้าคนอิหยังคือจังไรแท้เนาะ
แม่น
เด็กน้อยมาแต่ทางใดเนาะบาดนี้
เออก็ยังว่า
<laughs> รู้จักบ่เด็กน้อยผู้นั้นน่ะมันผู้ใด
บ่
อ๋อ
รู้จัก
แปลกหน้าคนแปลกหน้า
แม่น
ฮ้วยบ่แม่น
มันไอ้ไข่บ่น้อ
บ่เดะว่าอาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมานิมิตให้เราฝันคือจั่งบ่ช่วงที่เราจะมีดวงจะมีโชคจะมีลาภนี่
เออ อืม
มันมาโลดดอกความฝันน่ะ
แต่
อืม
แล้ว
เก่าไอ้ไข่แท้เดะคันบ่นุ่งผ้า
เออ
ไอ้ไข่จั่งใดเป็นวัยรุ่นแล้ว
โอ้บ่เพิ่นบ่ใหญ่จักเที่ยบ่ไอ้ไข่
ครับ ไอ้ไข่นี่พี่อยู่ในห้องนอนผมพี่น่ะเพิ่นคือสิไปขึ้นเรือนหลังนั้น
วัยรุ่น แต่ว่าวัยรุ่นบ่แม่นรุ่นใหญ่ดอก รุ่นน้อยนี่ล่ะ
ครับ ครับประมาณจัก14 15 16ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
รุ่นกำลังว่องว่อง
ครับวัยรุ่นอีหลีเนาะบาด
เอา
อืม
นี้
อธิบายให้มันรุ่นกำลังบองๆคืออะไร
<laughs> รุ่นกำลังหาว
<laughs> มันสิยาวคันอธิบายนะ
กำลังเที่ยวอย่าเว้าดู
เออบาดนี้ป้า
ฮะ
อ่า
อื
เรือนหลังที่เขาขึ้นไปบ้านหลังนั้นก็คือบ้านหลังนี้แม่นบ่นี่
แม่น
หลังอยู่ที่เยอะตรงข้ามกันกับบ้านผมเนี่ย
แม่น แต่ว่ามันหั้งเฮ็ดคือจั่งสูงกว่านี้นี่ล่ะป้าได้แหงนหน้าขึ้นจั่งซี้
ครับ ครับ
แหงนหน้าขึ้น เอ้า ขึ้นไปหยังเทิงเรือนกู ลงมาเถอะแม่ว่าซั้น
ครับ
มันก็เลยโจมไข่ <laughs> มันบ่ใส่ผ้า
อืม ครับ
อืม
บัดนี้เท่านั้นบ่ครับ
แม่นเท่านั้นน่ะ ป้าก็ได้ ผัวเมียขึ้นมาป้าก็ได้ตี
หึ
โตผู้ฝันนี่
ก็เลยตีความฝัน
ตีความฝันตีเป็นตัวเลขตีเอาเอง
อืม
ใน 150
150
แม่น
ตื่นขึ้นมานี่ตีเลย
แม่น
<laughs> เอ้า ตีเป็น 150
แม่น
เอาผมจดก่อนดอกเด้อว่านี่
เออ
150
อืม
150
ก็ตัดซื้อสองตัวก็
เอาคือสิตีเป็น 150 ครับคิด
เอ้า ก็มือนี่แหม ห้า
อ๋อ มือเป็นห้า
ป้าคิดว่ามันเป็นห้า
มือเป็นห้า
แม่น ไข่ก็เป็นศูนย์
ไข่ก็เป็นศูนย์
เออ
อ๋อ
หนึ่งมาแต่ไสซั่นค่ะ
เอ้า ก็หนึ่งก็อยู่นำกันกับไข่นะ
อัน โอ้ อันกี่ดี อันกี่ดีตีเป็นหนึ่ง
โอ้ย แต่หัวนี่
โอ้ยหัวจะต่อ
แน่
ตาย
อ๋อ ตีง่ายๆตรงๆเลย่เนาะ
แม นป้าตีง่ายๆคือตีจั่งซั้นแหละ อืม
แต่ว่ามาคิดเบิ่งบาดนี้
แม่นบ่ผู้อันนี้สิตีคือป้าบ่ พวก FC เฮ็ดแบบนี้
ถ้าสิตี
หือ
ก็คืออยู่เดะครับ ตีแบบนั้นก็คืออยู่
เออ
แต่ว่าเป็นหยังเขาคือต้องขึ้นไปเทิงเรือนป้า
ก็บ่รู้คือกัน
สิเกี่ยวกับเรือนบ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ก็บ่รู้คือกัน ป้าก็บ่รู้คือกัน
บาดนี้เรือนนั่น บ้านเลขที่เท่าใดครับ
บ้านเลขที่ 4
บ้านเลขที่ 4
4 เฉยๆ
4 เม็ดเดียว
เลขสี่สี่เม็ด
4 ตัวดิ
4 ตัวเดียว
เดียว
อืม อ๋อ
เป็นไปได้บ่ว่ามันสิเป็น450จังซี่แหมคนมีโชคของเฮาสิเพี้ยน
450 จั่งซี้บ่ครับ
เจ้อุ๊พาเฮ็งเพี้ยนหรือเปล่า
คือมันก็คิดได้หลายอย่างที่อันที่มันยกมา ยกให้เบิ่งนั่น โจ้ มันสิให้เบิ่งอันใด สิให้เบิ่งอันเป็นกลมๆ
นี่
หรือสิเป็นอันกี่ดีซั้นเดะ
เออ
ให้เบิ่งอันกลมๆบ่ให้เบิ่งไข่แม่นบ่
ก็จั่งใดมันบ่นุ่งเนาะ มันก็เห็นหมดเนาะ
โอ้
อืม แต่ว่าบ่ได้ เขาบ่ได้เว้าหยังเนาะครับเนาะ
บ่ได้เว้าหยังมีแต่คือจั่งเฮ็ดหน้าทะเล้นใส่เราจั่งซี้แหมเฮ็ดใส่เรา
แต่ว่าเฮ็ดโชว์ซื่อๆอืม มาหยอก
ว่าซั้น
ครับ
<laughs>
<laughs> โอ้ ฝันจั่งซี้นี่ อย่าลืมเด้อว่าพี่สาวจิตสัมผัสที่ถูก 1991 ก็ฝันลามกเด้
เออแม่น
เออ
ฝันเห็นอันนี้ล่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าใหญ่
เออ
อันนั้นใหญ่บักใหญ่เพิ่นก็ได้ซื้อ 91 ครับ
ตี บ่
อันนี้บ่ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่ธรรมดา
เอา เออ เอาบาดนี้ แต่ว่าบ้านเลขที่นั่นบ้านเลขที่ 4
แม่น
บ้านเลขที่ 4 ไข่
เออ
ก็เป็น 0 ว้าย
เออ
คันเฮาสิ โอ้ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าเขาสิให้เบิ่งหยังเนาะ ถ้าสิเอาบ้านเลขที่ใส่นำก็อาจสิเป็น 4 อันที่เขาให้เบิ่งอัน เบิ่งไข่ก็สิเป็น 0 แต่ว่าถ้าเบิ่งอันกี่ดีก็สิเป็น 1 ก็สิอาจเป็น 41 40 แบบจั่งซี้ก็ได้ที่หาลางเทื่อหวา
แม่น ตัดซื้อ
ครับ แล้วแต่ผู้สิตีเนาะ
แม่น
แล้วแต่ผู้สิตี แต่ว่าโดยส่วนตัวของป้านี่ ป้าตีเป็น 150
แม่น
ตัวเดียวโคโลเลย
ครับ
เออ อันนี้มาตัดซื้อสองตัวก็ซื้อ 5005 5115 ไปซี้
ครับ บ่ต้องหลายตัวเลยงวดวงหนึ่งนี่ตี
แม่น
2002 เม็ดเดียวนะครับ เอา นี่ก็คือแนวทางของความฝันเนาะ ของป้าระเบียบฝันแม่น บาดนี้ คือว่าลุงก็ฝันแล้ว บาดนี้มื้อเช้านี่เพิ่นไปสนเข้าควายกับผมอยู่ ไปดึงควายสนเข้าควายนำกันอยู่ บ่เห็นเว้าสู่ฟังเลย
โอ้ บ่เว้า อัน มีแต่ว่า เออ มื้อนั้นป้าก็บ่รู้คือกัน ป้าออกไปนาว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ครับ
เออ ก็ฝันไผฝันมัน ซื้อความฝันไผความฝันมัน ว่าซั่น เว้ากันน่ะ
โอ้ เสื้อไผเอามัน <laughs> เบิ่งดูไผสิแม่นว่าติ เอา เพิ่นฝันว่าจั่งใดครับ
เพิ่นฝันว่าอ้ายเพิ่นน่ะมาลำ มาลำ คือจั่งเฮาไปลำ คือจั่งพวกลำบวงสรวงนี่ มันก็ยกนิ้วจีบมือขึ้นว่าซั่น จีบมือขึ้นแล้วว่าจั่งซี้ มานี่ฟ้อนอีกก็ได้จีบจั่งซี้
เฮ็ดมาทางกล้องไหนซั่นดอก
เอ้า จักแล้ว
<laughs> ใส่ก่อ เฮ็ดมือจั่งใดก่อครับ
เพิ่นฟ้อนจั่งซี้ ครับ บ่ เพิ่นเฮ็ดยกขึ้นจั่งซี้
ยกมือขึ้นสี่นิ้ว
เออ มานี่ฟ้อนรอบมาอีก เพิ่นก็ได้ยกจั่งซี้
โอ้
เออ ลุงคนนั้นน่ะ ลุง ครับ ที่เป็นพี่ชายนั่น แต่ว่าบัดนี้ในความฝันของเพิ่นน่ะ เพิ่นอันบอกฟ้อนแล้วน่ะ
ครับ
ฟ้อนแล้วน่ะได้ว่า 42 ว่า
โอ้ย เว้าพร้อม
เว้าพร้อม
อุ้ย
เออ
ย่านเฮาตีบ่เป็น
เออ 442 ว่าซั่น
442
42
โอ้ 42 ซื่อๆ เอา แม่นแล้วดิบาดนี่ คือมาจั่งซี้เนาะบาดนี้ 442
เว้าเป็นตาคนมีโชคโดดสักเนาะบาดนี้เนาะ
มักบ่
บุ้ย ปาด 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 เบิ่งดูนี่นะ
นี่
นั่นน่ะ
เอาไหม ป้าเอาใส่
นั่นน่ะ นี่บ่ แม่น
อ๋อ ที่วงกลมไว้นี่บ่
ครับ
เออ
คือมาทางเดียวกันแท้
เพิ่นก็ขึ้นก่อนเด้ ขึ้นก่อน 4 42 ตัวกลับมันสิเป็น 24
บุย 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 <laughs> โอ้ยเนาะ คือสิมาเว้าให้ผมใจขึ้นแท้เนาะ
มานี่เพิ่นได้มาจั่งซี้ โตเพิ่นฝันน่ะ
ครับ
อัน ข้อยสิซื้อตัวเดียวเท่านี้ล่ะ
ลุงว่าน่ะ
แม่น ว่าซั่น
แต่ว่าหังสิซื้อเอาไผเอามัน
แม่น ซื้อเอาไผเอามัน แต่ว่าคันว่าอันป้าเห็นนางดี เพิ่นก็บอกซื้อให้อยู่ แต่ว่ามันสิเห็นบ่ล่ะ ของสิไปอุดร
เออ ก็หันตัว หาลอตเตอรี่ไว้โลด
เลขเม็ดเดียว
ค่ะ
เลขเม็ดเดียวนะครับ เว้าว่าแม่นนี่ ถ้าสองตัวนี่ ล่างนี่เนาะจังค่อยสองตัว
แต่ว่าเลขป้านี่ ป้าคิดว่ามันเป็นบนเดียว เพราะว่า
อ๋อ
ป้า เพราะว่าอยู่เทิงบ้าน
ผู้ชายเด็กวัยรุ่นอยู่บนบ้าน
แม่น
ก็เลยคิดว่าจะเป็นเลขบน
แม่น
ในส่วนของ 150 นี่
แม่น
บาดนี้สิให้ลุงไปลงล่างบาดนี้
แม่น
ก็สองตัวเนาะ ผู้บอกอยู่ในฝันก็บ่ได้บอกล่างเด้อบนเด้อ
โอ้ย เอา
บ่ได้บอก เจ้าของตีเอาเอง
ครับ เอา
ของเพิ่นบอกพร้อมติ
เอา ป้าถือให้จักหน่อยนะ นี่เด้อครับ เลขของป้านี่คือตีเอาจากความฝันเด้อ แต่ว่าเลขลุงนี่ นอกจากสิยกมือขึ้นให้เบิ่งแล้ว ตอนแรกยกขึ้น 4 นิ้ว ล่ำล่ำล่ำมายกขึ้น 4 นิ้ว บาดนี้หลังจากนั้นล่ำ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 มาอีกยกขึ้น 2 นิ้ว หลังจากนั้นก็ยังบอกอีก 42 บอกแบบกระซิบกระซิบ ป้าเจอูนะ เฮาคือสิเอาลงสั่น คันเพิ่นเว้าค่อยๆ แหม
ครับ เอาก็เอาลงตัวสองตัวเนาะ
เพิ่นย้านคนได้ยินดิ
ข้างล่าง โอ้ โอ้ บ่เอาลงคลิปนะ
เอาจังหวะ
โอ้ เพิ่นบอกค่อยๆ
คือสิลบออกบ่ตัวนี้
ดูกันเด้อ รับหมู่บ่ทัน
คนมีโชคสิจอบเอาเดียว เออ เนาะ
จังซั่นล่ะความฝันนะ
ครับ
สำคัญอยู่ดีเนาะ
สำคัญอยู่
เออ คันมักไผมักมันเนาะ
เอาถือดีๆ นี่แหละ อย่าเต้นได้ไหม
คันมักก็ซื้อเอา
ครับ สิถืกสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้ล่ะ ก็เป็นแค่ความฝัน
แม่น เนาะ เฮาก็บ่รู้คือกัน
ครับ เป็นแนวทาง แต่ว่า ลุงโดยปกติแล้วลุงเป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วนะครับ แต่เพิ่นจะบ่ค่อยฝันนะครับ ลุงบุญเพิ่นจะบ่ค่อยฝัน แต่ว่ายามฝันมาก็ถือว่า
แต่ว่าคันฝันนี่แม่นคู่เทื่อโลด
ฮะ
คันฝันนี่แม่นคู่เทื่อโลด
คันฝันนี่แม่นซุเทื่อโลด
เออ ฝันเห็นรถคันเขียวแต่ก่อนเนาะ ฝันว่ามันแล่นขึ้นกกเสา มันก็จอดอยู่ซื่อ มันแล่นขึ้นกกเสา
แล่นขึ้นเสา
เออ เลขท้ายมันก็ 50
ครับ
มันออกบนออกล่าง
ถืกบน ออกบน
โอ้ มันแล่น
มันแล่นขึ้นกกเสา โอ้ แล่นไข่ออกเลย ปาดโธ่
มานี่ เทื่อรุ่นมา ฝันต่องวดนี้
ครับ
อัน มานี่ฝัน อัน แม่ปางฝัน
ครับ
ฝันว่าลุงบุญพาขี่รถ ขี่รถคันเก่านี่ล่ะ
ครับ
จะขี่ไปไสอ้อมทีปอ้อมแดน ออกมา มานี่ก็ออกตูกลับ
เนาะ
สำคัญ สำคัญ เอาลองเบิ่งเด้อครับผม แนวทางเอาไปพิจารณาเบิ่ง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เป็นแค่ความฝัน เอา โอเคครับผม ว่าซั่น
ให้เว้าแน่
แน่ เอา
เดี๋ยวฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าว โอเคเด้อ อันตอนมาฟ้อนมารำอยู่นั่นก็ได้ว่า ยกขึ้นมาจังซี่ เห็นบ่ ยกขึ้นมาจังซี่ บัดนี้ขึ้นมากะสิว่า
ยกอันฟ้อนแล้ว
ก็ได้บอกพร้อมซั่นนี่
ก็ได้ไปอยู่พ่อเจ้าของพุ้นล่ะ บ่รู้ว่าใส่เสื้อแดงว่าซั่น บัดนี้ก็ได้บอกว่า 42 ว่า
นั่นแหละ
ซั่น
42 ซั่นก็ จะดอกเอ้ย เอ้า จังไหนก็ได้บอกว่า 42 อันนี้ ไปไผไปมันแล้วก็จังค่อยมาบอกกันจังซี่บ่
แม่น
อันนี้คือถามหาแบบว่าสิเน้นนี่เดียว
บ่
อย่าฟ้าวเน้นเถาะ
เจ้าของแม่สิเน้น
อย่า มันหัวกับวันที่ 4 ที่ 5 นี่ เอ้ย วันที่ 4 บ่ครับ
วันที่ 4
วันที่
วันที่ 4 ค่ะ
นะ วันที่ 4
ถามมาความชัดเจน
ครับ อย่าฟ้าวเน้นเถาะ มันสิดัง
จ้ะ
เฮาต้องเงียบๆ ไปจักหน่อย
เงียบไว้จักก่อน อย่าฟ้าวปล่อย
เฮาสิเอาออก
บ่ล่ะ ก็ให้เอฟซีเพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ เอาไปเสี่ยง ผู้ใดฝันแม่นๆ เสี่ยงฝันแม่นๆ
ค่ะ
ถนัดเรื่องเสี่ยงฝัน ความฝันนี่ก็เอาลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเลขชุดนี้นะครับ เอา
เท่านั้นล่ะเนาะ
ครับผม เอา ขอบคุณป้าหลายๆ ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
จ้า